ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ทอดลงมาเหนือศิลาแลงแห่งปราสาทหิน ศิลปะแห่งมหายาน ผสมผสานความงามกับศิลปะบายนได้อย่างอ่อนช้อย แม้กาลเวลาจะก่อนองคาพยพของปราสาทนะครับ แต่ความศรัทธาของผู้คนยังคงอย่างรากลึก ไม่ต่างจากวันแรกที่ปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้น และที่นี่นะฮะ ปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
อันนี้ไปจอดข้างในได้เลยใช่ไหมครับ
ด้านในขวามือลานจอดรถครับร้านค้าห้องน้ำครับ
ถ่าย
พาที่ลานจอดรถครับ
โอเคครับ ก็คือถ่ายวิดีโอได้ปกติไม่มีอะไร
ถ่ายวิดีโอขึ้นโดรนไม่ได้นะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ขึ้นโดรนอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ถ่ายวิดีโอได้ปกตินะจ๊ะที่นี่ สวยมากดูสิแป้ง อ๋อถึงแล้วนะฮะ action แล้วใช่ไหมอยู่ดีฉันก็เบลอเฉยเลย เรามาถึงกันอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือที่นี่เป็น อุทยานแห่งชาติ <laughs> ไม่ใช่ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์เบอร์มาก วันนี้แบบว่า มาตั้งแต่เช้าเนี่ย คืออะไรรู้ป่ะ ไปอะไรนะ ประวัติศาสตร์ที่ตรงพระน้ำแควอะก็ปิด ตะกี้จะไปพิพิธภัณฑ์เอ่อบ้านเก่า ก็ไม่ให้ถ่ายทำชีวิตยูทูบเบอร์ก็มีอย่างนี้แหละค่ะ ก็ มาต่อกันที่ปราสาทเมืองสิงห์นะฮะ ซึ่ง พี่เอกเนี่ยครับเป็นความเข้าใจผิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ <laughs> นึกว่าปราสาทเมืองสิงห์อยู่สิงห์บุรี จริงๆ ปราสาทเมืองสิงห์อยู่กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งปราสาทเมืองสิงห์เนี่ยฮะเป็น คล้ายๆ คือพอมาดูปุ๊บ เอ๊ะ หรือว่าฉันยังไม่ได้กลับจากบุรีรัมย์วะ อะไรเงี้ย ทำไมมันดูเป็นปราสาทขอมเลย <laughs> อันนี้นะฮะ ก็เกิดในยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เท่าไหร่นะ เจ็ดนะ เห็นไหมคุณแป้งทำได้ นี่นี่จำไม่ได้ แต่ก็คือเป็นยุคของหลังนครวัดอีก ถูกไหมฮะ ก็คืออยู่ในเทือกๆเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้นะฮะ สืบมาคือจะไม่ใช่ วัฒนธรรมขอมและ ไม่ใช่ขอม ไม่ใช่ฮินดูและจะเป็นพุทธ ก็จะเน้นนิกายพุทธและก็จะเริ่มมีความเจริญทางด้านวัฒนธรรมศาสนาพุทธเริ่มเข้ามาทางนี้นะฮะ ปราสาทเองก็จะมีการย่อเจดีย์นู่นนี่นั่นสวย แต่บอกว่าให้ดู landscape ที่นี่ก่อนนะ ที่นี่นะเสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะแพงกว่าเมื่อกี้นี้สิบบาท เออว่ะ แพงกว่าตรงปราสาทไอ้ตรงพิพิธภัณฑ์นั้นนิดนึง แต่ก็โอเคครับ ต้นไม้เยอะ ต้นมันมันเหมือนกันนะมันคือต้นอะไรไม่รู้ แต่มันสวยมาก นะแป้งดูนะหนึ่งสองสามไป มันกว้างขวางสวยร่มเย็นเป็นสุขมากเลยนะครับ <laughs> เป็นสุขเลยนะ แต่ก็ร้อนนะฮะ แต่ว่าที่ใส่มันเนี่ยเป็นเสื้อ Uniqlo ที่ไม่ได้สปอนเซอร์ เอาไว้กัน ยู วี นะจ๊ะ <laughs> <laughs> ปราสาทเมืองสิงห์นะครับเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธศาสนสถานในพุทธศาสนานิกายมหายานนั่นเองนะฮะโดยมีอิทธิพลศิลปะทวารวดีนะฮะผสมผสานอยู่ด้วย และเป็นปราสาทที่มีความคล้ายคลึงกับการก่อสร้างในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะฮะผู้ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นกษัตริย์นักสร้างปราสาทแห่งอาณาจักรเขมรโบราณ และในเวลาต่อมานะฮะกรมศิลปากรเนี่ยก็สำรวจลึกลงไป จนพบกับศิลปกรรมที่มีความสำคัญนะฮะได้แก่พระพุทธรูปนาคปก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและนางปัจจยาปารามิตานะฮะและจากศิลาจารึกปราสาทพระขันนะฮะที่มีการจารึกโดยพระวีรกุมาร พระราชโอรสของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยซึ่งจารึกชื่อเมือง ยี่สิบสาม เมือง ที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงสร้างไว้ มีเมืองชื่อศรีชัยสิงห์บุรี ซึ่งสันนิษฐานกันว่าคือเมืองที่ตั้งของปราสาทเมืองสิงห์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปชมวัดเอ่อปราสาทหินเนี่ยฮะยี่สิบบาทเนี่ยแล้วก็เขาก็จะให้ตัว สูติบัตร สูจิบัตรใช่ไหมเขาเรียกอย่างนั้นปะสูติหูเออเป็นพาสปอร์ตปะเป็นเหมือน โบชัว travel passport อะไรไม่รู้แต่เขาคือปกติฉันไปหลายที่เนี่ยเขาไม่ค่อยให้นะอาจจะมีแหละแต่เขาไม่ได้ให้ แต่ว่าตะกี้พี่พี่เจ้าหน้าที่ข้างหน้าเขาแบบน่ารักมากใช่ปะแนะนำดีมาก ถ่ายทำได้ครับอ่าโอเค ห้ามบินโดรนครับโดนจับครับช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งบอก อ่ะอ่ะซึ่งบอกว่าอ๋อไม่มีโดรนครับ <laughs> อ่ะโอเคอู้ สวยจังเลยครับ คือสวยจริง ๆ นะ มันจะมีโบราณสถานที่หนึ่งที่สอง ดูสิ คนสมัยก่อนอยู่กับ อะไรอะธรรมชาติเนาะคือถ้าเกิดสังเกตได้ที่พี่เอกพาไปหลาย ๆ ที่ที่เป็นปราสาทอะ เขาจะสร้างปราสาท ในป่างงไหม อย่างนั้นเลยนะ แล้วต้นไม้ต้นใหญ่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 เต็มไปหมดเลยฮะ ถ้าตอนที่มีปัญหากันพวกนครวัดอะประมาณนั้นอะต้นไม้ขึ้นกลางปราสาทเนี่ยของพนมรุ้งของ หลาย ๆ ที่เป็นปราสาทอะมีต้นไม้ขึ้นกลางปราสาทหมดเลยนะ ซึ่งดีมากนะ ซึ่งสมัยนี้นะ ใช่ จะบอกว่าจะบอกว่าสมัยเนี้ยเขาก็ทำบ้านเอาต้นไม้อยู่ในบ้านนะ เออช่ำใช่นะเออต้นไม้อยู่ในบ้านนะก็คงจะแบบ inspiration มาจากอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไปเรื่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าจริงๆพี่เอกกำลังสร้างบ้านนะ ก็ อย่างนี้เลย แล้วพอดีแบบมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะที่มันแบบไม่อยากเอาออกอ่ะ ก็เลยดีไซน์ให้มันอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาให้ดู เรื่องจริงนะนี่เรื่องจริง อืมอยู่ในบ้านเลย อยู่ในบ้านเลยใช้เทคโนโลยีในการดูแลนิดหน่อย แต่ให้แบบตื่นมาท่ามกลางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ต้นประมาณเนี้ย พวกต้นพวกเนี้ยแบบ ต้นนี้เลยยิ่งกว่าเนี่ย มันจะใบมันจะร่วงยาก แล้วพอใบมันร่วงปุ๊บมันเก็บง่าย <laughs> อะไรประมาณนั้นก็จะเอาต้นใบใหญ่ๆสวยอยู่นะแป้งดูสิ ฉันว่ามีคนเข้าใจผิดเหมือนฉันเยอะ ถูกปะก็ปราสาทเมืองสิงห์ไงก็เมืองสิงห์บุรีไง ถูกไหมเออ คนละสิงห์จ้ะ อ่ะเราไปหมายเลขหนึ่งก่อนนี่นะครับ เราไปโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะทางนี้ทางนี้ ทางนี้เราจะเดินไหวใช่ไหม ไหวไหว ไม่ได้กลัวเมื่อยนะ กลัวไหม <laughs> ไม่ได้กลัวเมื่อยนะกลัวไหม รอบนี้นะคุณแป้งต้องใส่ม่วงไม่ใช่ใส่ม่วงใส่หมวกมาเลยเพราะว่าเขาเรียกหัวหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน ไม่ได้โมโหนะ แดดไหม้หัว หัวร้อนครับ ต้องแบบว่าสระผมแบบทรีทเมนต์กันฉ่ำเนี่ยเพราะว่ารอบที่แล้วไปอีสานใช่ไหมก็ร้อนกว่านี้อีกนะเออ แต่อยากมาเที่ยวเนาะก็ต้องทนอะ กลับไปค่อยทำหน้าเนี่ย เดินไกลอยู่นะขอสักหมื่นเก้าแล้วกันวันนี้อุ้ย สวยมากเลยดูสิ ก็ตะกี้เดินผ่านๆมานะฮะศิลปะที่เนี่ยตะกี้เห็นว่ามี พระคล้ายพระพุทธรูปนะฮะ ก็จะบอกได้เลยว่า ไม่ใช่ฮินดูนะครับเพราะว่าถ้าเราไปฮินดูก็จะส่วนใหญ่จะเป็นนาคเนาะแล้วก็จะมีเป็น เทวาลัยศิวลึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่นี่จะเป็นเหมือนพระพุทธรูปอยู่กลางปราสาทนี่ครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด มาที่นี่คือมาออกกำลังกายครับเพราะว่า <laughs> มันไม่สามารถจะเดินลัดอะไรได้เลยแล้วมันเดินอ้อมเนี่ยกับสวนลุมอ่ะ <laughs> บอกว่า คือเดินไกลมาก เธอต้องแบบ ทำร่างกายให้พร้อมนะครับ เนี่ยเดินจะครบรอบแล้วยังไม่ได้เข้าเลยอ่ะ <laughs> ถ้าใครร่างกายไม่พร้อมก็ พิจารณาอีกทีแล้วนั่นเนาะพี่ก็ดูพี่เอกไปแล้วกันนะฮะ อ่ะอันนี้คือเธอดูสิเอามาดูพร้อมๆกัน อันนี้นะ แค่ร่องรอยของแบบ ของอารยธรรมอ่ะ ยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ดูดู landscape นะกว้างมากอ่ะสวยใหญ่ ฉันชอบความต้นไม้เห็นปะต้นไม้ขึ้น ซึ่งน่าจะปลูกตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วก็เขา อันนี้พี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล เพราะว่าปราสาทโดดขึ้นมาเลยแต่ไม่มีอะไรด้านรอบๆเลยอ่ะ อืมทำไมอ่ะ เนอะเดี๋ยวไปไปหาข้อมูลดูเพราะว่าปกติพี่เอกไปปราสาทอ่ะ มันจะมีเหมือนอารยธรรมรอบๆอ่ะอยู่ด้วยแต่เนี่ยไม่มีเลยหรือว่ามันพังไปหมดแล้ว <laughs> เนอะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันขึ้นมาสวยมาก อ่านี่ไงเห็น องค์พระพุทธรูป องค์อันนี้องค์อะไรนะ อันนี้องค์พระโพธิสัตว์นะครับ ก็ตะกี้ที่เห็นนะมีแบบสีธงชาติด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะมีสีธงชาติเขมรหรือเปล่า นะอ๋อไม่มี เอ๊ะจะทำไมล่ะ <laughs> นี่นะครับ คือมันมีระบบแบบนำชมแบบพึ่งพาตนเอง คิว อาร์ code จุดหนึ่งจุดสองจุดสามก็ คืออะไรก่อน ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> สมมติจุดที่หนึ่งปุ๊บ เธอ เพลงเศร้ามาก ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ท่านกำลังใช้บริการสื่อการนำชมแบบพึ่งพาตนเอง โดยท่านสามารถกดปุ่มจากเครื่องเล่นเทปบันทึกเสียง
ไม่ธรรมดา เธอ YouTube ไอ้นี่เอามั่งเอาอีกเอาอีกชอบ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  เอาเป็น ภาษาฝรั่งเศสดีกว่า
เอาล่ะ
Bonjour madame ou bonjour monsieur. Vous allez utiliser notre système de guidage audio mis à votre disposition
คิด เหมือนอันเดรียในเรื่อง Emily in Paris เลยอะเสียงเนี้ย <laughs> ก็จริงๆเห็นไหมทางที่นี่นะฮะทางอุทยานเนี่ยก็บริการท่องเที่ยวอย่างดีนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเพราะว่าน่าจะวันหยุดไม่ใช่วันธรรมดา ตามสไตล์พี่เอกนะครับ ท่องเที่ยวแบบติดแกรม <laughs> ไม่มีคนถ่ายรูปสวยนะฮะแล้วก็สวยจริงๆนะครับ ที่นี่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ ขับรถประมาณแค่สองชั่วโมงกว่า เท่านั้นเองเนาะแล้วตอนนี้ยิ่งทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด เปิดใหม่อีกนะ ยิ่งเร็วแป๊บเดียว แล้วแวะเที่ยวก่อนไปที่น้ำตกเอราวัณอะไรอย่างนี้ก็ยังได้ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ก็บันไดค่อนข้างที่จะ ชันนิดนึงนะฮะก็ใครขึ้นเดินก็ระวังนิดนึงนะครับ ว้าวสวยมากเลย อันนี้คือของจริงหรือบูรณะน่าจะของจริงมา มันมีเหมือน เม็ดเม็ดน่ะ ไม่แน่ใจว่าเม็ดอะไรอ่ะ ใช่ป่ะเป็นแบบเม็ดก้อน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 ดินน่ะดินแต่เป็นก้อนก้อนน่ะแล้วก็มาเชื่อมเชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็มาเชื่อมกันอีกทีแต่คือ ร่มเย็นนะพี่ว่าที่เนี่ย ถ้าเทียบกับที่ไปกับที่ไปเห็นปราสาทใหญ่ๆที่นี่เข้ามาร่มเย็นกว่า เนี่ยมีการโอบล้อมด้วยสถาปัตยกรรม จริงๆแล้วแต่ก่อนน่าจะมีหลังคาอะไรด้วยป่ะใช่ไหมครับเออแต่ว่าขนาดไม่มีเรายังรู้สึกร่มเย็น เป็นสุขอยู่ตรงนี้นะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้นะครับคือองค์ไม่ใช่จำลองใช่ไหมแม่ องค์จริงใช่ไหม องค์จริง องค์พระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีครับ ก็จริงๆแล้วถ้าองค์จริง มีทั้งหมด แปดกรใช่ไหม ก็สมบูรณ์มากเลยนะ ถือว่าสมบูรณ์ อ่ะเนี่ยต้นมะขามปะไม่ใช่ <laughs> ฉันเห็นแล้วจะเขียนไว้ชื่อต้นชนวนนะครับแต่เหมือนใบมะขามกันเนาะ ต้นชนวน น่าจะเป็นร้อยปีขึ้นเนาะอย่างเงี้ย แล้วก็ดูดิ มุมถ่ายรูปสวยนะมีที่นั่งโอ้ยร้อน <laughs> นั่งต้องตากแดดตากแดดฉ่ำอยู่ สถาปัตยกรรมเนี่ยดูเลยว่าเป็นของพุทธแน่นอนไม่เพราะว่าถ้าเป็นของฮินดูก็จะอีกแบบหนึ่งเลยอะ เนาะสวยมากเลย
สังเกตว่าเริ่มมีจั่ว
สังเกตนะว่าแบบ อ่ะเห็นไหม ดูตรงหลังคาเริ่มมีจั่วแล้ว แต่ยังเป็นแบบคือด้วยความที่เกิดมาไล่ๆกับช่วงหลังนครวัดเนาะ เอ่อความดีเทลก็ยังไม่เท่าช่วงปัจจุบันไงแต่ก็เริ่มมีความกลายมาเป็นพุทธแล้ว หลังนั้นก็คือพอหลังจากอันนี้หลังจากยุคที่ หลังจากยุคของที่นี่ยุคของที่นี่เนี่ยก็จะเริ่มแบบสวยงามขึ้น ตามยุคตามสมัยตามความละเอียดของคนแต่ละยุคแต่ละสมัยตามภาพจำของแต่ละยุคแต่ละสมัยถูกไหมแล้วก็หลังจากยุคนี้ครับก็พุทธศิลป์นะครับก็เริ่มเข้ามา ความประณีตความสวยสดงดงามในแต่ละอย่างก็เริ่มเข้ามา อิทธิพลจากอินเดียด้วยอิทธิพลจากจีนผสมผสานกันให้เป็นไทย <laughs> จนประเทศไทยคือผสมผสานความเป็นไทยแล้วศิลปะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย ประเทศไทยเลยสวยมาก มันจะมีประวัติศาสตร์ของที่เขาเถียงกันระหว่าง เขมรกับไทยอ่ะ ถ้าไปเที่ยววัดนะ ของไทยคือวิจิตรการตากว่าเยอะ เยอะแบบไม่รู้จะเยอะขนาดไหนอ่ะถ้าไปวัดพระแก้วเห็นไหมกลายมาจนขนาดนี้ได้อะแต่ว่า เอ่อสมัยตั้งแต่รัตนโกสินทร์มาเนี่ยรับวัฒนธรรมแล้วก็ปาณีศิลป์แล้วก็รักษามาแล้วก็ส่งต่อให้ลูกหลานอย่างดีและเก็บรักษาไว้ดีมากนะครับนี่คือความภูมิใจของ คนไทยที่เราต้องภูมิใจเพราะว่าพี่ไปเที่ยววัดหรือวังมาทั่วโลกอ่ะ เออไทยอาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุดแต่ไทยสวยที่สุด นะจ๊ะ โอเค ไป ก็อันนี้นะฮะ ซึ่งผ่านจุดจุดที่หนึ่งไปแล้วก็ จุดที่สองก็มีป้ายนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ ก็จริงๆนะท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะ เยอะกว่าที่คิดอะไรเงี้ย ก็ถ่ายทำเสร็จไม่ใช่ถ่ายทำเสร็จแล้ว เที่ยวเสร็จแล้วก็แบ่งกันเที่ยวนะ ถ่ายลงถ่ายรูปก็แบ่งกันชม แบ่งกันดูเนาะ ไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูปอะไรเงี้ยเวลาคนเยอะๆ เดี๋ยวเราไป ทางสวยนะ นี่เราไปทางนี้ก็ได้นี่เพราะเราไปลานจอดรถ ก็ happy มากเลยนะ สวย สวยกว่าที่คิด ที่นี่สวยกว่า สวยกว่าที่คิดเยอะเลยอะครับ ถ้าแล้วคือไม่คิดว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพไง นึกออกปะ อยู่สิงห์บุรีก็ยังไกลอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมเนาะที่อุทยานประวัติศาสตร์ เมืองสิงห์นะครับ มีเว้นวรรคด้วยอ่ะ เอออ่องอ่องอยู่เนี่ย ช่วงนี้ <laughs> ร้อน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เมืองกาญนะฮะ ก็มีที่เที่ยวเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็เราสามารถเอาตรงเนี้ยเป็นอีกจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเนาะที่เราจะมาเที่ยวกัน ทำไมฉันพูดดูเป็นวิชาการจังเลยอ่ะ เจอแขกเยอะเหรอ <laughs> เรานะอุตส่าห์หนี หนีนักท่องเที่ยว เดินตามอีกอ่ะ นึกออกมา <laughs> เดินตามเดินตามแล้วเดินหนีต่อ ฉันก็จะยืนแบบ ยืนทำเฉยๆไม่ได้ไงเขาก็เดินมาแล้วก็ต้องแบบเกรงใจเนาะแล้วก็ เดี๋ยวต้องมานั่งปิดหน้าปิดตาใช่ไหมไม่ใช่หรอ เออไป แต่มีแต่ต่างชาตินะวันเนี้ย ต่างชาติเยอะ ต่างชาติเยอะ เหนื่อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่ต่อไปนะครับ มาเมืองกาญแล้วอย่าลืมมาแวะที่นี่ แล้วก็ที่ต่อไปยังไม่รู้เลย เพราะว่า ตะกี้เราไปมาสองที่ก็เฟลพอสมควรนะ เพราะว่าเขาปิดบวกกับไม่ให้ไม่ให้ถ่ายทำ ที่ต่อไปที่เราไปก็ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ แต่เดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่าเป็นอะไร รอติดตามคลิปต่อไปนะฮะ ปกติจะพูดฝากคลิปเนี่ยหลังกล้อง วันนี้จะพูดหน้ากล้อง ดูคลิปพี่เอกมาน่าจะเกินสามสิบคลิปแล้วใช่ไหมถ้าถึงวันนี้หรือคนที่มาใหม่ เป็นกำลังใจให้พี่เอกอะเดินทางไปทำคลิปนะฮะ สนุกสนุก เหนื่อยๆแบบนี้นะ เห็นไปเห็นเหนื่อยขนาดนี้เนี้ย กดไลค์ให้กำลังใจหน่อย <laughs> นะฮะ กดแชร์ส่งข้อความมาคุยกันนะครับ หรือกดติดตาม เวลาพี่เอกอัพคลิปปุ๊บ เราจะได้เจอกันไวขึ้นนะครับ แล้วเจอกันในที่ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
มนุษย์เรานะครับมีหลายภาษา หลายความเชื่อ หลายสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และหลายวิธีแสดงความเคารพรักนะฮะ แต่ทั้งหมดนั้นนะฮะล้วนพูดถึงสิ่งเดียวกันนั่นก็คือ การมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างงดงาม วัฒนธรรมนะครับก็ไม่ได้แบ่งเราออกให้เป็นพวกเขาหรือพวกเรา แต่มันถักร้อยเรียงพวกเราทุกคนไว้ในผืนผ้าแห่งวัฒนธรรมเดียวกัน ความต่างนะฮะจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้เหมือน แต่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะมอง แล้วเห็นคุณค่าในความงามของกันและกัน